สวัสดีค่ะ เปิดประชุมในส่วนของครบเครื่องการลงทุนกับ ฟิลลิป นะคะ part ของวิเคราะห์เจาะลึกพื้นฐานรายวันประจำวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะคะ ตัวแรกนะคะเป็นตัว PTTGC นะคะ เราคาดหมายกำไรในช่วง quarter สองไว้อยู่ที่ หกพันเจ็ดร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านบาทนะคะ มองว่าน่าจะลดลง สี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เทียบ Q on Q นะคะ เนื่องจากว่าตัวธุรกิจโรงกลั่นเนี่ยลดลงนะคะ จากค่าการกลั่นที่อ่อนตัวนะคะ จากหลังจากตัว spread ดีเซลเนี่ยอ่อนตัวลงนะคะ แล้วก็น่าจะเห็นขาดทุนสต็อกน้ำมันนะคะ เข้ามาประมาณ เจ็ดร้อยห้าสิบ ล้านบาทนะคะ หลังราคาน้ำมันดิบเนี่ยอ่อนตัวลง หนึ่งจุดหก เหรียญนะคะ เฉลี่ยอยู่ช่วงเดือนสุดท้ายของปลายไตรมาสเนี่ยอยู่ที่ สี่สิบหกจุดสี่ เหรียญต่อบาร์เรลนะคะ อันนี้เนื่องมาจากความกังวลต่ออุปทานของสหรัฐนะคะ ส่วนธุรกิจอโรเมติกเองก็น่าจะอ่อนตัวลงนะคะ เนื่องจากสเปรดของตัวพาราไซลีนเนี่ยต่ำลงนะคะ อยู่ ที่ สามร้อยแปดสิบเจ็ด เหรียญต่อตันนะคะ ลดลง สามสิบเจ็ด เหรียญนะคะ ส่วนธุรกิจหลักก็คือตัวธุรกิจโอเลฟิน แล้วก็ผลิตภัณฑ์ต่อเนื่องนะคะ ก็มองว่าน่าจะลดลงเช่นเดียวกันนะคะ เนื่องจากว่าการทำกำไรที่ต่ำลงนะคะ หลังจากว่าตัวเม็ด เอช ดี พี เอ เนี่ยลดต่ำลง สี่สิบสาม เหรียญนะคะ อยู่เฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบสาม เหรียญต่อตันนะคะ แล้วก็ ของตัว PTTGC เองเนี่ยมีโรงงานหยุดซ่อมบำรุงนะคะ ส่วนสุดท้ายที่กดดันในส่วนของผลดำเนินงานก็คือน่าจะเห็นกำไรจากอัตราแลกเปลี่ยนนะคะ ก็มองไว้อยู่ที่ประมาณ สองร้อยหกสิบเจ็ด ล้านบาทนะคะ แม้ว่าแนวโน้มผลดำเนินงานในช่วง quarter สองจะอ่อนตัวลงนะคะ แต่มองว่าในช่วงกำไรใน quarter แรกเนี่ยถือว่าค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ก็มองว่า ผลดำเนินงานในช่วงครึ่งปีแรกน่าจะอยู่ที่ระดับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสาม ล้านบาทนะคะ หากผลดำเนินงานออกมา ใกล้เคียงที่ทางฝ่ายประมาณไว้นะคะ ก็มองปันผลช่วงครึ่งปีแรกประมาณบาทสี่สิบนะคะ อันนี้ก็จะคิดเป็น annualized dividend yield ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ช่วงครึ่งปีหลังเนี่ยก็น่าจะยังได้รับ ส่วนช่วยนะคะ จากการรับรู้ ผลดำเนินงานของบริษัทปิโตรเคมีในกลุ่มโพรพิลีน แล้วก็เคมีชีวภาพที่ทาง จี ซี ซื้อเข้ามาอีกนะคะ ทางฝ่ายก็แนะนำซื้อนะคะ ในส่วนของตัว จี ซี ราคาพื้นฐานที่ แปดสิบเอ็ด บาทค่ะ ต่อมานะคะเป็นผลดำเนินงานประกาศงบนะคะของตัวปูนใหญ่นะคะ SCC นะคะ ก็ รายงานกำไรออกมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อยห้าสิบสอง ล้านบาทนะคะ ลดลง ยี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เทียบ Q on Q นะคะ แล้วก็ลดลง สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ เทียบ Year on Year นะคะ ถ้าดูในส่วนของตัวรายได้ในช่วง quarter สองนะคะ ยังทรงตัวอยู่นะคะ ได้ในส่วนของตัวธุรกิจปูนแล้วก็ปิโตรเคมียังทรงตัวนะคะ ท่ามกลางการเพิ่มขึ้นเล็กน้อยจากธุรกิจบรรจุภัณฑ์นะคะ ส่วน Gross Margin เองเนี่ยอ่อนตัวลงนะคะ จาก ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ มาเป็น ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ หลักๆมาจากตัวการอ่อนตัวลงของตัวส่วนต่างผลิตภัณฑ์ของตัวธุรกิจปิโตรเคมีนะคะ เป็นสาเหตุหลักทำให้ผลดำเนินงานในไตรมาสนี้อ่อนตัวลงนะคะ outlook ถ้าดูถัดไปในช่วง quarter สามมองว่าธุรกิจไม่น่าในส่วนของตัวปูนนะคะไม่น่าจะเติบโตได้นะคะโดยการเติบโตต่อเนื่องของธุรกิจปูนในภูมิภาคเอเชียเนี่ยไม่อาจชดเชยในส่วนของธุรกิจปูนในประเทศที่ยังมีโอกาสอ่อนตัวลงได้อย่างต่อเนื่องนะคะเพราะว่าตัวการก่อสร้างของโครงการภาครัฐเนี่ยจะมีการเบิกจ่ายเต็มปีเนี่ยในช่วง quarter สี่นะคะ ส่วนธุรกิจปิโตรเคมีก็เข้าสู่ฤดูขายนะคะแล้วก็การกลับมาซื้อใหม่ของผู้ ผู้ซื้อในภูมิภาคนะคะอย่างไรก็ดีนะคะถ้าดูในส่วนของตัว spread ช่วง quarter สาม เอ่อยังต่ำนะคะก็ในส่วนของตัวธุรกิจ พันเอ่อบรรจุภัณฑ์นะคะก็เข้าสู่ช่วง low season นะคะ ยังมีแรงกดดันจากราคาวัตถุดิบด้วยนะคะภาพรวมผลดำเนินงานก็มองว่าน่าจะยังเหนื่อยนะคะก็แต่ว่าหากเทียบกับช่วงเดียวกันของปีก่อนหน้าก็ยังน่าจะยังเห็นเติบโตอยู่นะคะ สำหรับปูนใหญ่เองเนี่ยทางฝ่ายแนะนำลงทุนซื้อลงทุนในระยะยาวนะคะก็แนวโน้มกำไรปีหกสิบแล้วก็ปีหกสิบเอ็ดยังอ่อนตัวลงอยู่นะคะเพราะว่าตัวธุรกิจปิโตรเคมีเนี่ยมีอุปสงค์ใหม่ที่เข้ามากดดันตัว spread นะคะแต่เชื่อว่าโครงการการลงทุนของบริษัทในอาเซียนจะเริ่มเป็นตัว เร่งแล้วก็ ให้หนุนในส่วนของผลดำเนินงานในระยะยาวนะคะสำหรับตัวปูนใหญ่ทางฝ่ายแนะนำซื้อนะคะราคาพื้นฐานอยู่ที่ห้าร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อไปนะคะเป็นตัว Market News นะคะก็ สำหรับ Market News นะคะวันนี้มีของตัว SCB นะคะก็ยังอยู่ในช่วง ลงทุนเพื่อ อนาคตอยู่นะคะรองรับตัวการทำธุรกิจ ธนาคารในอนาคตนะคะโดยของตัว SCB เนี่ย ตั้งเป้างบลงทุนในระยะสั้นไว้ที่ หนึ่งหมื่นแปดพัน ล้านบาทนะคะจะเริ่มรับรู้ค่าใช้จ่ายนี้บางส่วนในช่วงปลายปีนี้นะคะ ซึ่งน่าจะทำให้ในส่วนของตัวอัตราส่วน ต้นทุนต่อรายได้เนี่ยเพิ่มสูงขึ้นนะคะ ตัว SCB เองว่าในส่วนของตัวระดับ เอ็น พี แอล นะคะยังคงเพิ่มขึ้นต่อนะคะจากตัวภาวะเศรษฐกิจที่ยังไม่ฟื้นตัวนะคะอย่างไรก็ตามนะคะ ตัวอัตราการเพิ่มขึ้น การเพิ่มนะคะยังเท่ากับ ในปัจจุบันที่ระดับการตั้งสำรองในปัจจุบันเนี่ยยังถือว่าเพียงพออยู่ที่จะรองรับได้นะคะ สำหรับประมาณการของตัว SCB เองนะคะในส่วนของปีหกสิบเนี่ยทางฝ่ายมีการปรับลดลงมานะคะอยู่ที่ ห้าหมื่นสี่ร้อย ล้านบาทนะคะจากเดิมเนี่ยที่ทำไว้ที่ ห้าหมื่นสองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทนะคะเนื่องจากว่ามีค่าใช้จ่ายที่ มากกว่าคาดนะคะ แต่อย่างไรก็ตามนะคะผลดำเนินงานก็น่าจะยังคงเพิ่มขึ้นถ้าเทียบกับปีก่อนนะคะประมาณ หกเปอร์เซ็นต์ นะคะในส่วนของตัวแฟร์นะคะทางฝ่ายก็ปรับลดลงมาอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบแปดบาทนะคะแต่อย่างไรก็ตามยังคงคำแนะนำทยอยซื้อสำหรับตัว SCB ค่ะ ก็ขอปิดประชุมในส่วนของพื้นฐานประจำวันนี้ค่ะขอบคุณมากค่ะ